ไหน ท่อรถมอไซค์ครับ
โอ้
น้องทีมเล่นอะไรครับ
ไม่ได้
เล่นทราย ทรายที่ไหน อันนี้เขาเรียกว่าดินครับก้อนดิน
เอ้า ก็ตายมันต้องแข็งแข็งอันนี้ดิ
ทรายมันต้องไม่แข็งไง นั้นหินหรือเปล่าครับ
เหมือนหินเนี่ยแข็งแข็งอันนี้เหมือน
อืม เล่นอะไรอ่ะ
แม่ตอนโยนมันก็ตอนโยนเหมือนหินตายอะไปจีทำอย่างนี้อะ
ครับ
ตอนตอนตอนโยนหินน่ะมันก็แตกเหมือนแตก
แต่ ก็เป็นดินไงครับ อืม น้องทีม
แตกบอก
ลมเย็นอยู่นะครับ
มันเป็นด้วย
ลมเย็นอยู่ อืม
หินตายอะ
หยิบทรายอีกแล้ว โอ้โห ลมเย็น เขาขยายเลนนะนะลูก ขยายถนน อืม แต่วันนี้มันอันนี้นะลูก แดด แดดไม่ค่อยมีนะ มันเย็นแล้ว อืม น้องทีมเล่นอะไรครับ ไหน
เล่นที่
หันมายิ้มหล่อๆก่อนเลย อือหือ ยิ้มหล่ออีกแล้ว ฟึด ฟืดๆเนี่ย
ก็น้องมีน้ำมูกเลยแล้วก็
น้องมีน้ำมูก กลับไหมหนังนั้นนะมีน้ำมูกอ่ะ
ไม่ต้องกลับหรอกก็ไม่ได้เก็บ
อ้าว
มีตา
น้องมีน้ำมูกอ่ะ น้องมีน้ำมูก บ๊ายบายก่อน เต็ม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย ส่งจูบยิ้มรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตูดหมึก